ยืนรอตรงนั้น เอา ไปดูให้ได้เหรอ
ลำดับถัดไปนะคะท่านพรทิพย์ค่ะพลอยอับศรีนะคะตำแหน่งเจ้าพนักงานทะเบียนระดับชำนาญงานสังกัดกองทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ลำดับถัดไปนะคะท่านโกศินทร์วงศ์นรัตน์ค่ะตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะระดับชำนาญงานสังกัดสำนักปลัดเทศบาลค่ะ ไม่ได้มานะคะก็ เดี๋ยวขอตัวแทนนะคะ ตัวแทน ออกเลยค่ะใช่ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะท่านไทยเจริญรัตนะค่ะตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษานะคะวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญสังกัดโรงเรียนเทศบาล 5 ศรีหารักษ์วิทยาค่ะ ถัดไปนะคะท่านจิราวดีหลงมีวงศ์ค่ะตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษสังกัดโรงเรียนเทศบาล 1 โพธิ์ศรีค่ะ ลำดับถัดไปนะคะคุณ สัสิธรชาลีโพธิ์ค่ะตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษสังกัดโรงเรียนเทศบาล 2 มุขมนตรีค่ะ ถัดไปนะคะท่านส่งศักดิ์จิตบุตรค่ะตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษสังกัดโรงเรียนเทศบาล 2 มุขมนตรีช่วยปฏิบัติราชการโรงเรียนเทศบาล 11 หนองหินค่ะ ลำดับถัดไปนะคะท่านจรีรัตน์อังวัฒนะนะคะตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษสังกัดโรงเรียนเทศบาล 2 มุขมนตรีค่ะ ถัดไปนะคะท่านวิชิตาเรื่องไพโรจน์นะคะตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษสังกัดโรงเรียนเทศบาล 3 บ้านเด่าค่ะ ลำดับถัดไปนะคะท่าน pusit เวชกามาค่ะตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษสังกัดโรงเรียนเทศบาล4โพธิวรารามค่ะ ถัดไปนะคะท่านแจ่มจำรัสสุชาชนค่ะตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษสังกัดโรงเรียนเทศบาล4โพธิวรารามค่ะ ถัดไปนะคะท่านปันธนพร ถัดไปนะคะท่านสุธรทิพย์โพเบญจภาค่ะตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษสังกัดโรงเรียนเทศบาล 6นครอุดรธานี
สาม โรงเรียนเทศบาล3แล้ว
ถัดไปนะคะท่านมาลัยโพสีค่ะตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษสังกัดโรงเรียนเทศบาล6นครอุดรธานีค่ะ ลำดับถัดไปนะคะท่านมัทวิวันมุสิบุญเลิศค่ะตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษสังกัดโรงเรียนมัธยมเทศบาล6นครอุดรธานีค่ะ ลำดับถัดไปนะคะท่านทองพูนบอกเกิดค่ะตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษสังกัดโรงเรียนเทศบาล7รถไฟสงเคราะห์ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะท่านจินตนาประทุมทิพย์ค่ะตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษสังกัดโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 72 เทศบาล 8 ค่ะ ถัดไปนะคะท่านสุรศักดิ์ศรีบุญเรือง ตำแหน่งลูกจ้างประจำสังกัดโรงเรียนเทศบาล 1 โพสีค่ะ
เก็บบัตรเก็บเมา
ลำดับถัดไปค่ะท่านจะเรียนวิเศษชูค่ะลูกจ้างประจำสังกัดโรงเรียนเทศบาล5ศรีหรัตน์วิทยาค่ะ
เก็บบัตร กองไว้เป็น เนาะ เกียรติบัตรก็ เป็นปูมาด้วยเกียรติบัตรเยอะ
ท่วมหัว พอท่วม
ลำดับถัดไปนะคะท่านสุรจิตมงคลคำชาวค่ะลูกจ้างประจำสังกัดกองสารสนเทศภาษีและทะเบียนทรัพย์สินค่ะ ถัดไปนะคะท่านณภาพรแย้มศรีสุขค่ะลูกจ้างประจำสังกัดสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะ ถัดไปนะคะท่านมาริโชคบุญมาค่ะลูกจ้างประจำสังกัดสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ผมทำคิด
ถัดไปนะคะท่านวีรศักดิ์โชคนกูลค่ะลูกจ้างประจำสังกัดสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ดอกกุหลาบสีขาว
ครับ
สุสานเนาะ
ค่ะและอีกท่านนะคะท่านประพินบุญมากุลค่ะลูกจ้างประจำสังกัด กองการแพทย์ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านนายกเทศมนตรีและคณะผู้บริหารนะคะได้ร่วมเป็นเกียรติในการบันทึกภาพถ่ายภาพรวมนะคะให้กับผู้เกษียณอายุราชการทั้งหมดค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
แม่ขอยืมหน่อยนะครับ
อ๋อ
เฮ้ย เรายืน แม่นั่งเรายืน
เราไปดอกไม้ต้นไม้ไม่ต้อง
ไม่น่าจะเอาไปหรอกแม่ ผมว่าไปแต่คน
ขอเรียนเชิญผู้เกษียณอายุราชการนะคะนำ
เอ้า
ไปประกาศนะคะขึ้น บันทึกภาพถ่ายรูปนะคะ
เอาไปด้วยเอาไปด้วย
เอาดอกไม้วางก่อนก็ได้นะคะเอาเฉพาะใบประกาศก็ได้ค่ะ
ได้ไหม
ขอเรียนเชิญฝั่งนี้อีกสองท่าน ห้องผู้บริหาร
พี่ป๋องได้ไหม
ขออนุญาตนะครับ
เปิดแมสได้ไหมครับ
ขอสักรูปหนึ่งครับ ท่าน
พี่หน่อยเอาตั้งแต่คอเลยค่ะ
เดิมนะครับ มาที่กล้องดูครับ พร้อมนะครับผมขออนุญาตนับนะครับ นับ1 2 1 2 3สักครู่นิ่งไว้ก่อนครับ ผมยิ้มนิดนึง1 2 3ขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะคะกระบวนการนะคะพิธีการมอบใบประกาศและก็ช่อดอกไม้อย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ ทางข้าราชการนะคะก็ขอขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีและคณะผู้บริหารนะคะที่มาร่วมเป็นเกียรติในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
กลับเลย
น่าจะกลับนะครับคุณแม่
อืม